ส่องเลขขันน้ำมนต์ชัดเจนไม่มีกั๊ก ฮายอาภาพร เปิดบ้านทำบุญ มีเลขเด็ดมาให้ส่องให้ลุ้นกันอีกแล้ว ในงวด หนึ่ง มีนาคม หกแปด สำหรับนักร้องดัง ฮายอาภาพร รอบนี้โพสต์คลิปเปิดบ้านทำบุญ พร้อมนิมนต์พระสงฆ์ที่ศรัทธาเคารพมาทำบุญ เพิ่มความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต พร้อมเขียนแคปชั่นว่า ทำบุญเสริมสิริมงคลให้กับเจ้าที่เจ้าทาง นางฟ้าเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาตัวเอง คนในครอบครัว และบริวาร รับบุญร่วมกันอนุโมทนาสาธุ ดูกันเอาเองนะ ตาดีได้ แฮชแท็ก อาภาพรนครสวรรค์ แฮชแท็ก ฮายอาภาพรนครสวรรค์ แฮชแท็ก ไฮคอฟฟี่ แฮชแท็ก ไฮไฟเบอร์ แฮชแท็ก ไฮคอลลากูต้ามิก นอกจากแฟนๆจะมาร่วมอนุโมทนาบุญแล้ว หลายคนยังโฟกัสไปที่ขันน้ำมนต์ที่มีเทียนหยดอยู่และปรากฏเป็นตัวเลข ทำเอาหลายคนต่างซูมต่างส่องขันน้ำมนต์กันยกใหญ่ ส่วนใครจะเห็นเป็นเลขอะไรนั้น จดและไปลุ้นกันอีกครั้งในวันที่ หนึ่ง มีนาคม หกแปด ว่าจะตรงจะแม่นแค่ไหน